นี่เรามาที่เกาะไหนนะ
เกาะอะไรก็ไม่รู้
เกาะแตใน
เกาะแตใน
คำเตือนทุกความคิดเห็นในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะดูขอให้ทำใจให้สบายๆ เป็นกลาง ปล่อยวางแล้วค่อยดู หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกสนุกเอง ขอบคุณล่วงหน้า สำหรับทริปในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่เบครีสอร์ทซึ่งเขาจะมีเรือคายักไว้บริการสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ ก็ไปใช้บริการกันได้นะครับ สำหรับผู้ที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็ควรจะสวมชูชีพหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัย โดยวันนี้เราจะมีเป้าหมายกันที่เกาะแตในนะครับสำหรับระยะทางโดยรวมก็น่าจะเกินกว่า 1 กิโลเมตรเหมือนกันนะครับสำหรับระยะทางไปกลับ คนพายแรก ๆ อาจจะรู้สึกเมื่อยหน่อยนะครับ แต่ก็สนุกมากครับ โดยเป้าหมายแรกเราจะไปที่ด้านหลังของเกาะแตในนะครับ
โอเค
เมื่อมาถึงแล้วสิ่งที่ต้องระวังก็คือ ต้องระวังเรือกระแทกหินนะครับ เพราะบริเวณหาดจะมีหินจำนวนมากนะครับ เมื่อมาถึงก็จะได้ชมกับธรรมชาติที่ยังดิบๆอยู่นะครับ แล้วจะต้องมาถ่ายรูปบริเวณถ้ำซึ่งเป็นจุด checkpoint ของที่นี่เลยครับ ยิ่งโดยเฉพาะมาเวลาใกล้พระอาทิตย์ตก ก็ยิ่งจะสวยงามมากครับ
แนนทักทายกล้องด้วย
น้องมาร์คระวังครับ มันไม่เจอ
เมื่อเสร็จจากการถ่ายรูปด้านหลังเกาะแล้ว เราก็จะพายเรือย้อนมาด้านหน้าเกาะ ซึ่งเป็นด้านที่หันหน้ามายังเกาะพะงัน ซึ่งจะมีสันทรายให้เดินเล่น เป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมมากครับ มีทั้งวิวที่สวยงาม อากาศบริสุทธิ์ ลมพัดเย็นๆ น้ำใสๆ แต่ก็อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ไม่ทิ้งขยะไว้ เพื่อเราจะได้มีธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ตลอดไปครับ
อ๋อสัมภาษณ์หน่อยมัก นี่เรามาที่เกาะไหนนะ
เกาะอะไรก็ไม่รู้
เกาะแตใน
เกาะแตใน
ไม่รอ
โอ้ยผมอยากง่ายเล่นอันนี้อ่ะ
เล่นอะไรลูก
เล่นน้ำตรงนี้สบาย
ใช่ว่าเธอไม่รอน
ว้าแตงโม
โอ้มีแตงโมด้วย
ได้ไหนนี่
ใครเอาแตงโมมากินไว้แน่เลย
ฮะไหนแตงโม
แต่ว่ามีคนเจาะแล้ว
นี่นะครับ
แตงโม หักไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาวหนาวโอ้รู้สึกจะ โคแล้ว
มีหลายต้นตรงนู้นก็มี
เพชรทับเหรอ
แฟนเธอทำอะไรอ่ะ ไม่เห็นหัวแกดูดิแฟนตัวเล็กเกิน แฟนเธอกำลัง